สปอยด่วนวันพั้นแมนหมัดที่ 158 ไซตามะปะทะกาโร่เจอของจริง ในที่สุดวันที่พวกเรารอคอยมันก็มาถึงการที่ไซตามะได้เจอกับกาโร่กำลังจะปะทะกันแล้ว ความหยิ่งทะนงของกาโร่ที่คิดว่าแข็งแกร่งกว่าใครและไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆคราวนี้ได้มาเจอของจริงอย่างไซตามะ พูดมาถึงขนาดนี้จะรอช้าอยู่ใยเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนที่จะไปเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ ตื่นเต้นเหลือเกิน ในตอนนี้เป็นการสปอยด่วนในหมัดที่ 158 เท่านั้นนะครับ ยังไม่มีการแปลภาษาอังกฤษออกมา ถ้าหากมีการแปลออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแปลไทยอีกรอบนึงเพื่อมาพูดคุยในฉบับตัวเต็มกับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เป็นการบรรยายภาพไปก่อน แต่มันตื่นเต้นอย่างแน่นอน ภาพหน้าปกในตอนที่ 158 เป็นภาพของกาโร่ร่างปีศาจกำลังชาร์จพลังอยู่วันพันแมนหมัดที่ 158 เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มุรตะ หลังจากการต่อสู้กันระหว่างกาโร่ร่างปีศาจและเซียนตะขาบผลจบลงที่กาโร่เอาชนะไปได้ แบะร่างของเซียนตะขาบออกเป็น2ซี่ ส่วนทางด้านหน้ากากหวานที่กลับเข้ามายังสนามรบก็ได้มาเจอกับกระบองเหล็กที่หมดสภาพไปแล้ว หน้ากากหวานได้เข้ามาพยุงร่างของกระบองเหล็กเอาไว้ ส่วนทางด้านแววตาของหน้ากากหวานณเวลานี้ได้แต่จ้องมองเซียนตะขาบที่ถูกกาโร่เล่นงานแบะออกเป็น2ซี่ และเมื่อหน้ากากหวานมองไปทั่วสนามรบก็ได้แค่ครุ่นคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่แห่งนี้เหล่าฮีโร่คนอื่นๆหายไปไหนหมด ไม่นานหลังจากนั้นหน้ากากหวานก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าหน้ากากหวานนั่นก็คือภาพของแฟลชประกายแสงที่หมดสภาพไปแล้ว ถูกมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งกำลังทำร้าย โจมตีไปที่ต้นคอของแฟลชประกายแสง สิ่งที่หน้ากากหวานจะต้องทำให้เร็วที่สุดนั่นก็คือเข้าไปช่วยเหลือแฟลชประกายแสงฮีโร่ระดับคลาส S จากมนุษย์ประหลาดสุดน่าสะพรึงกลัวตัวนี้ แต่ภาพที่ทุกคนได้เห็นนั่นก็คือภาพของน้องมานาโกะที่กำลังช่วยเหลือแฟลชประกายแสง พยายามปลุกแฟลชประกายแสงให้ตื่น แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันเลยครับหน้ากากหวานนั้นพุ่งกระโจนเข้ามาด้วยความรวดเร็วและง้างหมัดพร้อมที่จะปิดชีพของน้องมานาโกะก่อนที่จะโจมตีหน้ากากหวานที่พูดออกมาว่าตายซะเจ้ามนุษย์ประหลาด ในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีที่มานาโกะกำลังจะตายจากฝีมือของหน้ากากหวานก็ได้มีอะไรบางอย่างเข้ามาปิดกั้นทั้งสองคนเอาไว้ทำให้น้องมานาโกะนั้นปลอดภัยจากการโจมตีของหน้ากากหวาน แต่ได้รับอันตรายจากสิ่งนี้แทนครับ นั่นก็คือ เรือ มีเรือขนาดใหญ่พุ่งตรงเกยตื้นมาที่บนบกทำให้มานาโกะกับแฟนประกายแสงกระเด็นไปอีกทางหนึ่งหน้ากากหวานและกระบองเหล็กกระเด็นไปอีกทางหนึ่ง ด้วยเรือขนาดใหญ่ยักษ์เรือรบ surfboard ของไซตามะนี่เล่นมันขนาดที่ไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวนะครับ เล่นสนุกจนคนอื่นเดือดร้อนกันเลยทีเดียว แถมยังดูเหมือนว่ามันจะเดือดร้อนฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างคิงซึ่งคิงณเวลานี้กำลังดูแลเหล่าฮีโร่ระดับคลาส S ที่สะบักสะบอมไปแล้ว และก็ยังได้อุ้มน้องทัตสึมากิที่รักของผมเอาไว้ในอ้อมแขนเลยทีเดียว ในช่วงเวลาที่คับขันแบบนี้คิงได้ตะโกนเรียกหาไซตามะให้มาช่วยเหลือตัวเองไซตามะคุณ ไซตามะคิงพยายามมองหาไซตามะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นครับไม่รู้ว่าไซตามะอยู่ที่ใดลูกศรได้ชี้ไปที่ไซตามะที่อยู่บนเรือเล่นสนุกบน surfboard เรือรบและในช่วงเวลานั้นก็ได้มีเสียงที่แผ่วเบาเสียงสุดน่ารักมาจากทางด้านหลังของคิงครับคนที่ยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายมันก็ตามคาดเลยนะคะ นั่นคือ คิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรคะเมื่อคิงได้ยินเสียงก็หันกลับไปมองทันทีสวัสดีค่ะนี่คือกลุ่มฟุบุกิใหม่นะคะ คิงได้แต่อึ้งและก็จ้องมองไปที่ชายคนหนึ่ง ใครวะในระหว่างนั้นกลุ่มฟุบุกิใหม่แล้วก็คิงพยายามพูดคุยกันแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าพูดคุยอะไรกันบ้างเดี๋ยวมีตัวแปลมาเดี๋ยวผมจะแปลอีกรอบหนึ่งนะน่าจะเป็นบทที่สุดซึ้งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าน้องฟุบุกิเนี่ยดูน่าเศร้านิดหน่อยแต่ในช่วงเวลาที่พวกเขาคุยกันแต่ความเป็นจริงไม่ควรจะคุยกันอย่างยิ่งเลยทีเดียวเพราะว่ามีเรือรบกำลังพุ่งตรงมาที่พวกเขาอยู่และในช่วงเวลาที่คับขันฟุบุกิก็ได้อ้อนวอนแทงท็อปมาสเตอร์ นั่นแหละครับแทงท็อปมาสเตอร์ชายอ้วนเด็กสมบูรณ์เวอร์ชั่นผู้ใหญ่คนนี้ให้ช่วยเหลือพวกเขาออกจากพื้นที่อันตรายก่อนที่เรือรบจะมาถึงพวกเขานั่นเองครับแทงท็อปมาสเตอร์ก็ได้รวบรวมทุกคนพยายามที่จะเขวี้ยงผู้คนออกไปจากพื้นที่ในช่วงเวลานั้นคิงได้เหลือบไปเห็นชายที่อยู่บนเรือรบนั่นก็คือไซตามะส่วนทางด้านไซตามะก็จ้องมองมาที่คิงทำหน้ากำลังงงว่าทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ซึ่งพระเอกของเราก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองได้นำภัยอันตรายมาสู่ทุกคนแล้วณเวลานี้โดยการเล่น surfboard เรือรบมาหาทุกคนซึ่งเมื่อคิงได้เห็นไซตามะอยู่ใกล้ๆก็ได้รู้ทันทีว่าปลอดภัยแล้วคิงได้บอกแทงท็อปมาสเตอร์ว่าช้าก่อนอย่าพึ่งส่วนแทงท็อปมาสเตอร์ก็งงเล็กน้อยครับแต่ก็ทำตามคำสั่งของคิงส่วนทางด้านพี่ไซตามะก็เหมือนจะรู้ครับว่าจะต้องทำอะไรนั่นก็คือการวิ่งเหยาะๆไปที่ตรงกลางของ surfboard เรือรบ และหลังจากนั้นไซตามะก็ดีฟเรือรบน่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่มีการดีฟเรือรบเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะครับน่าจะเป็นเรื่องแรกของโลกเลยทีเดียวการดีฟเรือรบของไซตามะมันใกล้ทุกคนเอามากๆเลยคนที่ตกใจมากที่สุดนั่นก็คือคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกณช่วงเวลานั้นไซตามะได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างและเขาก็ได้ตัดสินใจกระโดดไปหามันตูมการกระโดดอันรุนแรงของไซตามะมันหยุดเรือรบเอาไว้ได้หยุดนิ่งอยู่กับพื้นส่วนทางด้านมวลน้ำที่ตามเรือรบมามันก็กลายเป็นคลื่นขนาดยักษ์สึนามิขนาดใหญ่ส่วนทางด้านฮีโร่ก็ไม่ได้รับอันตรายจากมวลน้ำนั้นเพราะว่าเรือรบของไซตามะที่มาจอดเอาไว้ของไซตามะด้วยนะมันป้องกันพวกเขาจากคลื่นมวลน้ำขนาดใหญ่นี้ครับแต่พวกเขาก็ยังไม่ปลอดภัยเสียทีเดียวเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างพุ่งตรงมาที่พวกเขานั่นก็คือร่างของเซียนตะขาบที่ถูกกาโร่แบะออกเป็นสองซี่มันกำลังฟาดลงมาที่พวกเขาตู โชคดีอีกแล้วปลอดภัยเหลือเกิน ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าความโชคดีเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากใครกันแน่ เพราะว่าทุกคนรอดจากภัยอันตรายจากเรือรบคลื่นสึนามิ และร่างของเซียนตะขาบอะไรจะโชคดีขนาดนั้น แต่ในความโชคดีทั้งหมดก็ยังมีความโชคร้ายเพราะมวลน้ำทั้งหมดกำลังพุ่งตรงไปที่พวกเขา มวลน้ำขนาดใหญ่ยักษ์นี้สามารถกระแทกร่างให้บาดเจ็บสาหัสได้เลยทีเดียวครับ ณช่วงเวลานั้นได้มีบางสิ่งบางอย่างพุ่งตรงไปด้วยความรวดเร็วอย่างมหาศาล รูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนเหลือเกิน และสิ่งนั้นมันก็พุ่งตรงมาที่พวกเขา นั่นคือหมูเทพร่างใหญ่เหมือนเดิม หมูเทพได้พุ่งตรงมาที่ทุกคนและอ้าปากงับทุกคนดูดทุกคนเข้าไปในท้องของตัวเองเพื่อปกป้องพวกเขาเอาไว้จากมวลน้ำขนาดใหญ่มหาศาลนี้ และหมูเทพก็ได้รับแรงกระแทกจากมวลน้ำทั้งหมดเพียงลำพัง ปกป้องทุกคนอยู่ในท้องอย่างปลอดภัย นี่มันมนุษย์ประหลาดชัดๆ ท่ามกลางสนามรบที่เงียบสงบไปแล้ว กาโร่ยืนท่ามกลางความมืด ท่ามกลางความเงียบสงบ และแล้วเรื่องราวในวันพันแมนมาที่ 158 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรและในตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะ ตอนนี้มีครบทุกรสในเรื่องของวันพันแมนเลยทีเดียวครับ ความตื่นเต้นและในที่สุดกาโร่กับไซตามะก็ได้มาเจอกันสักทีกาโร่จะได้รู้ว่าของจริงเป็นอย่างไร เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะ ผมตื่นเต้นเหลือเกิน อยากจะบอกอะไรกาโร่ก็พิมพ์เอาไว้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆก่อนที่จะล่ำลากันไปจริงๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ และในคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆอ้อลืมบอกถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้ครับ และในคลิปนี้ก็ถือว่ายาวมากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ ผมอัดตอนตี 2ตี 3อะเสียงก็เลยเบาๆหน่อย